ก็สวัสดีครับแฟนคลับ พี เค และแฟนมวย ทั่วประเทศก็วันนี้ผมมาอัพคลิปนะครับตอนเช้านักมวยกินข้าวกันหลังจากซ้อมเสร็จ ก็เรามาดูว่ากับข้าว วันนี้มีอะไรนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมมีคำถามมาแหย่น้องๆนะครับ ผมจะถามว่าปลาอะไร งงที่สุดเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายนะครับผมจะเฉลยว่าปลาอะไรเนี่ยก็คือ ไปดูครับว่าเหตุผลว่าไงว่าปลาอะไรงงที่สุดนะครับ เรามาดูครับ เฮ้ยวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยเว้ย ข้าวข้าวมันไก่โอ้ข้าวมันไก่เว้ย สามขาวอร่อยป่ะสามขาวข้าวมันไก่
อร่อยครับ
อร่อยป่ะครับพี่อ๋อ ไอ้ที่บอกนานๆโอ้โหไก่นี่ข้าวมันไก่สับไก่แต่ไม่หวงเลยนี่หว่า โอ้โหสุดยอดเลย เช้าที่พีเค มีข้าวให้นักมวยตลอด นี่ครับพี่วัชรพลก็ นานๆจะมีงี้ทีนะ
ใช่พี่
ข้าวมันไก่
โอเค
นี่ก็โคตรมวยผมอีกคนครับ สามปีไม่แพ้ใครเลย เพราะจะเลือกต่อยอย่างเดียว นี่ครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่มทยอยมานะครับมาแล้วครับนี่พี่ศิวกรสวัสดีครับ เจ้ากิจเพชรนะครับ อร่อยอร่อยเฮ้ย ออดี้มึงรู้บอกว่าว่าปลาอะไร งงที่สุด ถ้าตอบได้สวัสดีครับถ้าตอบได้กูพาไปกินสุกี้ตอนเที่ยงเลย
ปลาอะไรพี่
ว่าปลาอะไรงงที่สุด
งงที่สุด
เออ
ประวิตร
ไม่ใช่ ปลาช่อน
อ่ะได้บอกแล้ว
เอา งงเมางงว่าปลาช่อน
เฮ้ยกูบอกว่าจะกินปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ไอ้เก่าแม่งรู้จริง แล้วเดี๋ยวคนอื่นมาถามใหม่ เช้านี้สุก
ทำไมปลาช่อนแต่เอางงง
งงงงไงงงงง
ปลาปลาอะไรหน้ามึนพี่
เออปลาระดาเบิร์ ปลา ปลาออดี้
ไม่กล้าตอบ
นี่ครับมาแล้วมาเดี๋ยวมาอีกเรื่อยครับ
เนี่ยอิสระโอ
เอาเมื่อวานยังเห็นกินลาบหมูอยู่เลย
เฮ้ยไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่โย
ไม่ใช่นะอ๋อไอ้กินไอ้กินไอ้กิน
ไม่ใช่ครับเมื่อเมื่อวานไปกินเมื่อวานไปกินหมูกระทะครับผม
ไอ้กิน เนื้อกระทะ
หมู
หมูบ้าอะไรอันนี้ก็มีทั้งเนื้อทั้งหมูเราเลือกกินแต่เนื้อใช่ป่ะ
มันมากินแต่กุ้ง
เออกุ้งแต่กุ้ง มั่วจริงในกิจนี่พาเขาเสียคนหมด
อยากกินเนื้อพี่
มาครับนี่เจ้า ยอดมวยแปดพศเพชรนินจาวันที่สิบเก้านี้นะ
ไม่ได้จาแล้ว
แน่นอนไม่มีถอน
ไม่ถอนครับ
ไอ้คนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าจะถอนอีกแล้วบอกไม่ถอน ไม่ถอนนะ นี่เปียะ เจอแน่ปีนี้ได้เจอแน่นอน
เอาหนังไก่พวกนี้แต่ว่าเชฟ
นี่ครับ
ผมยังไงเนาะ
ไม่เน้นหนังลูกพี่บอก กินหนังมันจะอ้วน นี่ครับ
จ้าเอาหนังไก่
นี่จัดเพชรนินจา
เริ่มกินน้ำซุปเลย
กับข้าวกินไม่ค่อยได้เลยพี่
โอ้โห
พี่เชฟไม่ใส่ชูรสเลย
ไปต้องใส่ผงผงนัว
ไม่ใส่ไม่ใส่
เรียกอะไรนะผงนัว
ผงนัวพี่
ต้องใส่นะ
ไม่รู้ว่าทำก็ใส่ส่วนมากจะใส่คนอพี่เขาเขาเขาใส่เขาติดนิสัยจากทำเชฟไงทำให้พวกฝรั่งกินไม่ใส่
โอเค ใช่
ก็เลยจะจืดนิดนึงอะพี่
แต่แต่แต่นี่โอ้โห
แต่ก็อร่อยครับอร่อยครับ
ไก่เป็นตัว
แต่แต่วันหนึ่งต้มไก่บ้านครับผมใส่ใบมะขามสามถุงครับไม่รู้ไม่รู้แม่งต้มใบมะขามไม่กินหรือเปล่าไก่แม่งประมาณครึ่งนี่แหละตัวแหละ
ใช่ ครึ่งตัวนี่
ประมาณตัวแบบนี้ไก่บ้านมองมันเนาะต้มใบมะขามไม่กินครับ
มะขามสามโลกว่า
ใบมะขามแม่งสามถุงผมถามว่าต้มใบมะขามในเปรี้ยวชิบหายนะครับน่าต้องต้องต้องตีชมเชฟหน่อย
ตั้งแต่ยอม
ตีชมต้องตีชมครับ
คุณผู้ชมครับ
โอ้โหเอาใบมะขามใส่ได้ไงสามถุงวะจ้า กินพ่อหมอพ่อเลยเด้อ
คุณผู้ชมครับ
คนไหนกินไม่กินก็ห่อไปด้วย
เชฟก็ทำด้วย <laughs> อ๋อมีห่อด้วย
ห่อไปด้วยห่อไปด้วย
ไอเพชรนินจา มึงรู้ว่าปลาอะไรงงที่สุดในโลก ปลาช่อนปลาสลิด
ทำไมพี่
อ้าวงงแล้วยังงงแล้ว <laughs> ตอนนี้ครับตะวันฉายกับพระจันทร์ฉายเข้ามากินกันครับ เฮ้ยถึงเห
ดูคิ้วมันดิ
เฮ้ยเอาคิ้วไม่ขึ้นใช่ป่ะ มันต้องเลยมันต้องใช้นี่ใช่ไหม
ซูม
แองก็ใช้อัญชันเขียนคิ้วไง
น้อง
เออ
น้องยังเล็กอยู่
น้องยังเล็กอยู่คิ้วยังไม่ขึ้น นี่พี่กันนี่ครับ วันนี้พี่ไม้ครับไม้กินข้าวมันไก่
ครับพี่
ถึงเหมึงรู้เปล่าปลาอะไรมึนที่สุด ปลาสลิด อ้าวมึนเนี่ยไม่รู้
ปลาอะไรควายงง
เออปลาอะไรกว่า
ปลาอะไรควายงง
ฮะ
แต่ตอบแล้วเดี๋ยวงง โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมเอากินกันเช้านี้ก็รีแลกซ์เรื่อยๆครับ ดูครับพี่ไม้ไม่ธรรมดาครับ นี่เป็นไงครับ ใครเบ่งกล้ามผมไม่สู้
เจ็ดสิบสาม
ครับผมก็
ฝากช่องพี่ Jo P.K. ด้วยนะครับ Jo P.K. นะครับ
ฝากช่อง กันนะ
My พี เค
My พี เค เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วพี่อยากเป็นนะนะ
My พี เค นะ
My พี เค เหมือนเดิม
ครับ มันจะ ได้ถ่ายหลากหลายครับ
My พี เค โอเคครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับต่างคนต่างฝากไว้ครับ ช่องพี่ไม้ตอนนี้คนติดตามอยู่สามแสนกว่านะครับ
โอ้ยังไม่ถึงครับ
ถ้าเกิดได้ครบล้านทับตะไคร้เมื่อไหร่นะครับก็จะมีการเต้นโชว์นะครับ
เต้นโชว์เลยครับลำเลยครับ
แก้แก้แก้บนเปลือยโชว์เปลือยโชว์
นิ่งน้อง
ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้จบแค่นี้นะครับ ก็ที่บอกว่าปลาอะไรงงก็คือ พูดผมพูดปลาอะไรก็งงนั่นแหละครับ ครับผมฝากไว้ด้วยครับจะทำคลิปลงเรื่อยๆครับผม